สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับนี่เป็นรายการใหม่ของทางช่องนะครับก็คือจะเอาหุ้น SET100มาอัปเดตให้เป็นกรณีศึกษานะครับไม่ได้เชียร์ให้ซื้อหุ้นหรือว่าไม่ใช่การแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับเอาข้อมูลมาเล่าให้ฟังเพื่อเป็นกรณีศึกษาเฉยๆว่าถ้าเกิดว่าเราจะหาเงินจากตลาดหุ้นนะครับเราจะทำยังไงบ้างโดยที่หุ้นที่ผมจะเอามาเล่านะครับวันไหนสะดวกไลฟ์ก็จะเจอกันในไลฟ์นะครับเวลาประมาณ 3 ทุ่มแต่ถ้าเกิดว่าวันไหนที่ไม่สะดวกเนี่ยผมจะมาเป็นคลิปแบบนี้ละกันนะครับผมก็ ระบบเทรดนี้นะครับที่ผมจะเอามาอัปเดตให้นะครับผมมันเป็นระบบ EMA 50 ก็คือ 50 วันที่ผ่านมานะครับเป็น ขาขึ้นหรือว่าขาลงนั่นเองครับผมหุ้นตัวนั้นในเซ็ตร้อยครับผมก็จะเอาตัวที่เด่นๆแล้วก็เรียกว่า เข้าเทรด setup มาเล่าให้พี่ๆฟังนะครับ ตัวแรกครับผมที่ตามแผนของเรานะครับคอนเซปต์ง่ายๆตามนี้เลยครับผมถ้าเกิดว่ามันขึ้นบน EMA 50 แล้วก็ย้อนกลับมาแล้วกลับขึ้นไปได้นะครับเราจะหาจังหวะ buy โดยที่เราจะใช้ เส้น EMA 50 คู่กับแนวรับแนวต้านหาเงินง่ายๆแบบนี้เลยครับผม ตัวที่ไลฟ์ไปเมื่อวานนะครับก็คือไลฟ์ประจำวันที่15นะครับก็คือผมบอกว่าย้อนกลับมาบริเวณประมาณสัก23 23.1 ให้เข้าซื้อก็คือมันจะเป็นตรงนี้ก็คือแบบย่อมาเมื่อเช้าครับผมใครที่เข้าซื้อก็จะกำไรอยู่ประมาณนี้ครับผมก็คือประมาณ 2% นะครับก็ถือขึ้นไปขายได้ส่วนใครพอใจกำไรก็ขายไปได้เลยจังหวะนี้ไม่ใช่จังหวะซื้อนะครับแต่ว่าเอา หุ้นมาอัปเดตให้จากเมื่อวานนะครับที่ไลฟ์ไปนะครับส่วนตัวที่2คือ BCP นะครับมีแนวต้านอยู่บริเวณนี้นะครับแนวต้านเดิมนะครับแล้วก็แนวรับเดิมอยู่ณโซนบริเวณนี้แถมตรงนี้มี EMA 50 อยู่ครับผมมีการย้อนกลับมาแรงขายหมดครับผมสามารถเข้าซื้อณโซนบริเวณนี้หลุด EMA 50 ก็ตัดขาดทุนได้นะครับก็ประมาณนี้สำหรับแผนของ BCP ส่วน Delta พี่ใหญ่ของเรานะครับการเมืองยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่ว่าภาพรวมของ Delta ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่หาก Delta ลงตลาดจะลงหาก Delta ขึ้นตลาดจะขึ้น ง่ายๆประมาณนี้เลยครับผมตอนนี้ Delta ย่อกลับมาที่ EMA 50 เรียบร้อยแล้วครับผมก็คือมีแนวรับแนวต้านอยู่ณโซนบริเวณนี้ก็คือแนวต้านเดิม นะครับแล้วก็แนวรับตรงนี้แล้วก็มีแนวรับตรงนี้อีก1แนวแสดงว่าแนวนี้เป็นแนวสำคัญหากเดลต้าปิดเป็นแท่งเขียวเหนือตรงนี้ได้ครับผมเราจะทำการเข้าซื้อแล้วก็ถือขึ้นไปขายด้านบนนะครับสำหรับเดลต้าตัวต่อมานะครับคือเอสโซครับผมกลับตัวขึ้นไปครับผมแผน ยังอยู่ครับผมยังอยู่ในแผนนะครับก็คือ ตรงนี้ครับผมก็คือเราจะใช้ EMA 50 คู่กับแนวรับกับแนวต้าน ตรงนี้ครับผมเป็นแนวรับแนวต้านเดิมนะครับ ก็คือเป็นแนวต้านของชุดนี้ แต่เป็นแนวรับของชุดนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือนะครับโดนทุบลงมาซื้อคืนซื้อคืนซื้อคืนประมาณ 4 วันนะครับผมที่ซื้อคืนแล้วก็บังคับให้ราคาปิดเหนือเส้น EMA 50 ได้ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม เอสโซณราคานี้ถึงเข้าซื้อได้ครับผม แล้วก็ถือขึ้นไปขายด้านบนนะครับ ส่วน JMart ครับผม JMart นะครับเป็นตัวที่ เห็นไหมครับว่าผมตีแนวรับแนวต้านไว้นะครับ แสดงว่าตัวนี้มันทะลุแนวต้าน แล้วก็ทะลุ EMA 50 ขึ้นมาไปในแนวเดียวกันนะครับ แล้วก็มีการนะครับ test ราคาว่า มีแรงทิ้งมาแล้ว 2 วัน แต่หุ้นไม่ลงดังนั้นครับผมสามารถเข้าซื้อที่โซนบริเวณนี้ได้ ตัดขาดทุนที่บริเวณ 17.3 แล้วก็ไป TP ที่ด้านบน หรือว่า ใครสามารถ พอใจกำไรครับผมใครพอใจกำไรก่อนอะไรประมาณนี้ครับผมเนี่ย 1.5 เนี่ยแนวต้านนี้ก็ได้ผมแนวต้านนี้ชุดแรกครับผมก็ที่บริเวณประมาณ 20 บาทก็ได้เช่นกันนะครับผมพอใจกำไรขายก่อนได้ครับผมเพราะว่าช่วงนี้ตลาดไม่แน่นอน ตัวถัดมาคือ KTB นะครับก็คือย่อกลับมาณโซนบริเวณนี้ เปิดเป็นแท่งเขียวผมปิดเป็นแท่งเขียว แล้วก็ตรงนี้ครับผมสามารถทำการเข้าซื้อได้นะครับสามารถทำการเข้าซื้อ แล้วก็ stop loss ใต้ EMA 50 ได้ครับผมก็คือ 19.6 นะครับ หรือว่า stop loss อีกหนึ่งช่องเป็น 19.5 ก็ได้ครับผมเผื่อๆไปนิดนึง แล้วก็ถือขึ้นไปขายด้านบนครับผม risk reward ประมาณ 1.25 ก็ได้อยู่ เพราะว่าไอตัว KTB เนี่ยครับผมเขาเคลื่อนไหวค่อนข้างที่จะช้าแล้วก็ อาจจะรอหน่อยกว่าจะได้กำไรนะครับ ส่วนตัวต่อมา SPRC ครับผมเส้น EMA 50 อยู่ตรงนี้ แนวรับแนวต้านเดิมครับผมแนวรับเดิมอยู่ณบริเวณนี้นะครับ ผมจึงให้แผนไว้เมื่อวานว่า แผนเมื่อวานเนี่ยก็คือเข้าประมาณนี้ ซึ่งมันลงมาเกี่ยวออเดอร์แล้วไปเลยครับผมนี่ ลงมานะครับเปี้ยงลงมาแล้วก็มีแรงทิ้ง ไม่ลงก็ผมมีแรงซื้อคืนมานะครับ แล้วก็เด้งกลับขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็บวกอยู่ประมาณสัก 2.25% ครับผมก็ถือขึ้นไปขายได้นะครับสำหรับ SPRC ส่วน BBL ครับผมก็คือต้องรอย่อกลับเข้ามานะครับ แล้วก็ตัวที่ ถามว่าณตอนนี้เข้าได้หรือยังก็คำตอบก็คือเข้าได้ครับผม ก็คือ trade setup เราเนี่ย trade setup เราเป็น EMA 50 นะครับ แต่ว่าเคสนี้เนี่ยทำไมผมถึงแบบ มีแผนเข้าใช่ไหมครับผมที่ด้านล่างเมื่อกี้ทำไมถึงมีแผนเข้าใช่ไหมครับผมเพราะว่าตรงนี้ผมกรณีที่เป็น sideway แบบนี้ครับผมเนี่ยกราฟเป็น sideway เนี่ยก็คือแบบว่าเส้น EMA มันวิ่งผ่ากราฟ ถ้าเมื่อไหร่ที่เส้น EMA วิ่งผ่ากราฟนะครับให้ปิดเส้น EMA ไป และเราจะใช้แนวรับแนวต้านในการเข้าซื้อนะครับ ส่วนใครที่แบบว่า ตามแผนเดิมนะครับ ตามแผนเดิมก็คือเข้าซื้อณโซนบริเวณเนี้ย ต้องเข้ามาแล้วแล้วก็ได้กำไรอยู่นะครับ ก็ กำไรจากเมื่อวานก็คือประมาณแบบ 0.15% ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถึงประมาณสัก 94 ก็ TP แล้วครับผม ประมาณนี้นะครับ ผมก็รักตัวไหนชอบตัวไหนก็ลองเอาไปตัดสินใจดู ส่วนใครที่อยากดูไว้เป็นกรณีศึกษาก็ อัปเดตได้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ ข้อมูลชุดนี้ไม่ได้แนะนำให้ซื้อขายแต่อย่างใดนะครับ เอาข้อมูลมาเล่าให้ฟังว่าปกติเนี่ย เวลาผมหาเงินตอนที่ผมทำงานประจำเนี่ยผมหาเงินประมาณไหน แล้วก็ดูทรงกราฟประมาณไหนนั่นเองครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ทุกท่านที่ชมตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะครับ หากวันไหนผมสะดวกมาไลฟ์ผมก็จะมาไลฟ์ให้ทุกวันนะครับ เวลา 3 ทุ่มหากไม่ได้ไลฟ์ผมก็จะอัปเดตเป็นคลิปแบบนี้ให้นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่รับชมจนจบครับ